ครับพี่น้อง กะ ขอต้อนรับพี่น้องนะครับ เข้าสู่ช่อง Hiiพาทำ ซาแนล นะครับก็สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ และก็ แฟนคลับผู้ติดตามนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับว่าการใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็พอดีฝนลงมานะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ครับ โอ้ บรรยากาศฝนลงตั้งแต่ตี 3 กว่าๆนะครับ จนฮอดตอนนี้นะครับ อากาศก็เริ่ม ที่สิเปิดๆจักหน่อยนะครับ แต่ก็มีฝนตกปรอยๆมาต่อเนื่องอยู่นะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ฟังเสียงกบ เสียงเขียด นะครับ ครับ อันนี้ก็เฮาเป็นการมาใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นไม้นะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าครั้งแรกเฮาก็ใส่ไปประมาณตอนประมาณพฤษภานะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่สิแล้งนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็เลยนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยครั้งที่สองนะครับ ก็คือใส่ประมาณจัก 50 กรัมนะครับ 50 กรัมต่อต้นนะครับ ต้นไม้ เดี๋ยวเราสิใส่ปุ๋ยประมาณ 50 กรัมต่อต้นนะครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ ก็สิขอแนะนำนะครับ เป็นปุ๋ยสูตร 20 8 20 นะครับ ก็สิเร่งเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ ทั้งรากนะครับ และก็ การแตก กิ่งแตกใบนะครับ อันนี้ก็สิแนะนำนะครับว่าถ้าใส่ปุ๋ยช่วงนี้นะครับ ก็สิให้เป็นแนะนำในช่วงต้นไม้อายุ 1 ถึง 5 ปีเนี่ยนะครับ ให้ใส่สูตรนี้นะครับ ครับ โดยปกตินะครับ ต้นไม้นะครับก็สิมี ช่วงเวลาของการเจริญเติบโตนะครับ ก็คือช่วงที่ ฝนลงใหม่ๆนะครับ ช่วงฝนก็คือฝนแรกคือช่วงประมาณ พฤษภามิถุนายนนะครับ อันนั้นคันเราได้ใส่ปุ๋ยรอบหนึ่งนะครับ ต้นไม้ก็สิเจริญเติบโตนะครับก็สิแตกใบ นะครับ แตกยอดนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับ ช่วงเวลามันของฝนมันสิเริ่มเปลี่ยนไปจักหน่อยนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่า <coughs> เฮามา ใส่ในช่วงฝนลงหนักๆนะครับ จั่งช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณ สิงหากันยานะครับ เฮาก็สิใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อให้มันเร่ง แตกรากนะครับ แล้วก็ แตกไอ้ยอดนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ อันนี้ต้นสัก ยอดต้นสักนะครับ ครับ เราก็สิใส่ปุ๋ย นะครับ นี่ก็ให้เบิ่งนะครับ ว่าคันเราบ่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ต้นไม้มันก็สิบ่ได้รับธาตุอาหารตัว N ตัว P แล้วก็ตัว K ปานใดนะครับ มันก็สิมีธาตุอาหารในดินก็เพียงบางส่วนนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้เร่งให้ต้นไม้มันเติบโตเร็วขึ้นนะครับ เราก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยนะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็คือปีละหนึ่งครั้งนะครับ ใส่ช่วงที่ฝนนะครับ ลงมาถี่ๆจักหน่อยนะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้ใส่แปลงสักนะครับ แปลงสักระยะปลูกที่ 4 คูณ 4 เมตรนะครับ ก็สิใส่ปุ๋ยนะครับ 50 กรัมต่อต้นคือกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ลุยฝนเลยนะครับ ลุยฝนใส่มาเลยนะครับ มื้อเช้านี่ฝนตกแฮงนะครับ เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็คือใส่ในต้นยางนานะครับ 40 ไร่นะครับ อันนั้นก็ระยะปลูกก็ 4 คูณ 4 คือกันครับ 100 ต้นต่อไร่นะครับ นะครับ นี่ก็บรรยากาศในการใส่ปุ๋ยครับ นี่ครับ นี่ก็คือปุ๋ยที่ใส่ไปนะครับ ประมาณ 50 กรัมนะครับ ต่อหนึ่งต้นนะครับ นี่ก็คือใส่ให้มันกระตุ้นนะครับ ให้มันแตกฮากนะครับ แล้วก็ให้มันออกยอดนะครับ เพื่อจะให้สืบเติบโตนะครับ ก็ถ้าใส่ได้ระดับนี้นะครับ ก็ในปีหนึ่งนะครับ สิ้นปีนะครับ ต้นไม้ก็สิสูงขึ้นมาประมาณจัก 50 ถึง 1 เมตรเลยนะครับ ครับ อันนี้ต้นนี้ก็ปลูกซ่อมไปนะครับ เมื่อตอนประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
แต่นี่เนี่ยต้นเก่าก็เริ่มป่งอยู่ เป็นยอด
ครับ อันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ นี่นะครับ การใส่ปุ๋ยให้มันกระจายสิคือการล่อให้ระบบฮากของต้นไม้นะครับ มันขยายออกมานะครับ นะครับ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ก็ได้ปุ๋ยเข้าไปก็ ถ้าสมมุติว่าต้นไม้ที่เราปลูกใหม่นะครับ มีการแตกยอดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าระบบรากนะครับ ของต้นไม้ก็เดินแล้วนะครับ ระบบรากของต้นไม้เดินแล้ว เราก็ให้ปุ๋ยนะครับ ห่างจากต้นจั่งซี้นะครับ ก็คือเป็นการล่อให้ระบบรากนะครับ มันออกมาหากินนะครับ ต้นไม้ก็สิเติบโตเร็ว <laughs> ลุงเลียบปุ๋ยหมดไปเนี่ย ให้ลุงเลียบปุ๋ยหมดไป พอบ่ล่ะ พอเนาะ ครับ นะครับเนื่องจาก สภาพการตอนนี้นะครับก็คือต้นไม้ก็ได้ฝนมา ต่อเนื่องกันเป็นอาทิตย์นะครับก็ ค่อนข้างที่สิสดชื่นนะครับแต่การใส่ปุ๋ยในเดือนนี้ก็สิเร่งให้มันเติบโตขึ้น นะครับ แค่ข้อจำกัด หลายๆอย่างถ้าสมมุติว่า คันเราบ่เร่งปุ๋ยให้ต้นไม้มันใหญ่เนี่ยครับมันก็สิสู้หญ้าบ่ได้ นะครับ เพราะว่าหญ้าค่อนข้างสิแรงนะครับ ต้นนี้นะใช่ใส่ล่ะผู้ชม เหลือหลายอยู่บ่ เก็บบ่พอตัวนี้นะ ครับเดี๋ยวจักประมาณ เดือนหน้านะครับประมาณปลายๆเดือนหน้านะครับเดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่า ต้นไม้ที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับมัน เจริญเติบโตเป็นจั่งใดนะครับ มัน สูงขึ้นมาแหน่บ่หรือมัน สู้หญ้าได้แหน่บ่นะครับ นะครับสังเกตเบิ่ง นะครับเบิ่งต้นนี้นะครับว่า นะครับ พอได้รับ ปุ๋ยไปแล้วนะครับจากที่แตกยอดอยู่ส่ำนี้นะครับ พอได้ปุ๋ยไปแล้วอาจสิแตกยอดขึ้นมานะครับ สิได้สูงส่ำใดนะครับเบิ่งครับสิให้ เบิ่งเปรียบเทียบกันนะครับกับอีกเดือนหนึ่งนะครับผม หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ นะครับฝากพี่น้องนะครับติดตามนะครับ แล้วก็ เข้ามากดแชร์กดไลค์นะครับในช่อง YouTube นะครับ Hiiพาทำ ซาแนล นะครับ แล้วก็เพจนะครับ Facebook นะครับคนสร้างป่าป่าสร้างคน Oasis ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับโดยบรรยากาศ ซุ่มๆชื่นๆแบบนี้นะครับขอส่งท้ายพี่น้องส่ำนี้นะครับจบคลิปส่ำนี้ครับ ขอบพระคุณครับ เอาเลยเอา อีก
นี่
โอ้โห
แต่พุ่งขึ้นได้มัน
มีเสียมอยู่ดิ เอาเสียมบ่ นอน
มีคนบอกจกอยู่นี่หมด
โอ้ได้แล้วนี่
คนมันอยู่
มันเตี้ย
เอา อยู่ดักอยู่ดัก
เดี๋ยว
เดินหน้าหรือถอยหลัง
เดินหน้าเดินหน้า
โอเค
รถสิ รถสิ
ขับรถจะได้บ่ฮู้เรื่อง แอบแห้งโคตรแล้ว
เอาครับ
บ่ได้ไปกับที่มา
เอา
เอาไปเนาะ
หนึ่งสองสามอีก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 หน่อยหนึ่ง โยกกันโยกเอ้ยอีกหน่อยหนึ่งโยกอีกเอ้ย ไปแล้วไปแล้วอีกอีกอีก ไปเลย โอ้
ไปนากับบ้านมึงจะลงงาน ไปไปตีกลับมาที่คุณรถ เพิ่งเนี่ยกางเกงกูไปปุยไปแล้ว มีน้ำอาบ
<laughs> โอ้เอา โอเค
โอ้นั่นก็สอบใบขับขี่บ่ได้ให้มาจังได้
<laughs> โอ้